สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตอนนี้นุชก็กลับมาอยู่ที่อิตาลีแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเปิดกระเป๋าให้เพื่อนๆดูค่ะว่าเราซื้ออะไรมาจากเมืองไทยบ้างนะคะ แล้วก็มาด้วยสายการบิน AT Hut นะคะ เราได้น้ำหนักมาคนละ 25 กิโลกรัม แล้วก็ Hand Carry อีก 7 กิโลกรัม นั่นหมายความว่าเราก็ได้น้ำหนักสำหรับโหลดเนี่ย 50 กิโลกรัม ที่เหลือก็หิ้วขึ้นเครื่องมา 14 กิโลนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่านุชหิ้วอะไรมาบ้างนะคะ กระเป๋าใบแรกนะคะ ที่นุชได้มาเนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าสำหรับอาหารค่ะ อาหารก็เราก็จะมีแบบนี้ ต้อง unwrap ก่อนหน้านะคะ เพราะว่าบางอย่างเราก็ใช้ Air Bubble Film Wrap มาค่ะ ก็จะมีมายองเนสนะคะ ยี่ห้อนี้ของญี่ปุ่นนะคะ ที่น้ำตาล 50% แล้วก็สูตรของญี่ปุ่นสไตล์นะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อ QP ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้งที่นุชชอบนะคะ ยี่ห้อนี้เลย ยี่ห้ออองตองค่ะ ชิโรดาชิ นี่ไว้สำหรับทำนาเบะนะคะ เป็นหม้อไฟของญี่ปุ่น แล้วก็ขาดไม่ได้ค่ะ ต้องมีน้ำปลาร้าค่ะ ก็เอามา2ขวดนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเอามาขวดหนึ่งก็กินได้นานมากนะคะ เป็นนี่ค่ะ น้ำพริกเผา ตราชัวฮะแสงค่ะ ยี่ห้อนี้ที่ชอบ แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วดำค่ะ อันนี้เอาไว้ทำข้าวมันไก่นะคะ เอาไว้ทำไข่พะโล้อะไรพวกนี้นะคะโอ้ชอบมาก แล้วก็ส่วนอันนี้ของที่นั้นต่อไป บอกเลยว่าขาดไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เลอรสค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือรสก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ อันนี้ซื้อมาแบบจุกๆไปเลยนะคะ เพราะว่าอยากกินค่ะ ก็จะมีที่ชอบก็คือเส้นเล็กนะคะ แต่ก็พอดีเขามีเส้นเล็กไม่เยอะพอก็เลยเอาเส้นหมี่มาด้วยนะคะ จัดมาแบบเต็มที่เลยค่ะนี่นะคะ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ นี้แล้วก็โป้ชอบแบบ ชอบกินไส้กรอกอีสานนะคะ ก็เลยซื้อมาด้วย ซื้อมาหลายห่อเลยค่ะ เพราะว่าชอบมากครั้งที่แล้วซื้อมาแค่ห่อเดียวนะคะ ครั้งนี้เราก็เลยจัดมาด้วย แล้วก็เป็นไส้กรอกก็แหละชุดทำไส้อั่วนะคะ แล้วก็ผงทำแหนมมาด้วยค่ะ แหนมนะคะ พวกนี้ก็ซื้อมาเก็บเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆทยอยทำไปค่ะ หัวไชโป๊ค่ะไชโป๊ผัดไข่ต้องเข้านะคะ เพราะว่าชอบมาก แล้วก็สามารถใช้ไชโป๊เนี้ยกับเมนูผัดไทยได้ด้วยนะคะ ก็เลยซื้อมาได้เล็กๆนะคะ แล้วก็มีพวกแบบเกรวี่ อันนี้จริงๆแบบซื้อติดไม้เฉยนะคะ เพราะว่าอยากลองดู ของกินที่เป็นของแห้งนะคะ และอันนี้ก็คือเรียกว่าซื้อมายกมาทั้งหมดนี่มาใส่ลังนะคะ ไม่ได้ซื้อมาทั้งลังนะคะ ก็จะเป็นกรีนทีค่ะ อันนี้น้องรุ้งนะคะ น้องบ้านตรงข้ามให้มาค่ะ สปอนเซอร์ชาเขียวนะคะ เพราะว่านุชเองชอบกินชาเขียวค่ะ เราก็เลยได้ผู้มีอุปการะคุณนะคะ มอบให้ฟรีค่ะ ก็ได้รับประทาน และอันนี้ก็จะเป็นพริกแห้งจินดานะคะก็ใส่มาครึ่งโลค่ะ เพราะว่าที่บ้านก็มีบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะก๋วยจั๊บชอบมากก็ต้องซื้อกลับมาด้วยนะคะ แล้วก็สาหร่ายวากาเมะค่ะ เอาไว้ทำซุปนะคะมิโซะกิน เพราะที่บ้านก็ชอบกินเหมือนกัน แล้วก็คนไทยขาดไม่ได้คือจะต้องมีบะหมี่สำเร็จรูปนะคะ ของเกาหลี เกาหลีแบบนี้โป้ก็ซื้อมา2ชุดเลยค่ะ เพราะว่าก็มีโปรโมชั่นซื้อ1แล้วก็แถมของสูตรเจ๊ไฝอีก1นะคะ อันนี้เป็นเซ็ตซื้อ1แถม1ที่เจอที่แมคโครนะคะ ส่วนอันนี้ก็ซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป เราก็เลยซื้อมา2แพ็คค่ะ แต่ก็ได้ซื้อ2แถม1นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมาม่ารสเป็ดพะโล้ อันนี้ก็เป็นของโปรดเหมือนกันนะคะ รสชาติที่ชอบ แล้วก็รสชาติคลาสสิก อันนี้ต้องเข้าไวๆนะคะ อร่อยมาก ผงซุปปลานะคะ ไว้เขาเรียกอะไรผงปลาค่ะ ผงปลาตากแห้งปลาโอนะคะ ไว้สำหรับทำนาเบะค่ะ ใส่กับน้ำซุปนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแคบหมูค่ะ แคบหมูไม่ได้ซื้อมาเยอะ เพราะว่าซื้อมาเยอะๆแล้วเดี๋ยวกลัวเขาจะเหม็นหืนนะคะ ก็ได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ มาเอามาให้พ่อโป้นะคะ ทาน ไม่อยากซื้อเยอะเพราะว่ากลัวเดี๋ยวมันไม่กรอบค่ะ แล้วก็เป็นกุ้งแห้งฝอยค่ะ แบบนี้หอมมากเลยทุกคนเนี่ยแกะออกมาได้กลิ่นกุ้งแห้งหอมมากจำไม่ได้แล้วไปซื้อที่ไหนแต่ว่าราคาดีมากแล้วก็หอมมากเลยนะคะ ใหม่ ก๋วยจั๊บนะคะ ที่ นุชชอบกินมาก เป็นคนชอบกินก๋วยจั๊บก็ซื้อก็มีน้องแนะนำให้ซื้อนิชชินหม่าล่าค่ะ เพราะว่าอยากกินหม่าล่าบางทีกินคนเดียวนะคะ ก็อยากกินเผ็ดๆอยากได้หม่าล่าก็จะได้เป็นนิชชินรสหม่าล่าแบบแห้งมานะคะ แบบน้ำไม่เจอค่ะ เจอแค่นี้ก็ได้แค่นี้ อันนี้ก็เป็น ผงปลาโออีกค่ะ แต่ว่าเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เนี่ยแบบถ้าใครที่ทำทาโกยากิเป็นก็สามารถใช้ได้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มาม่าเส้นเล็กต้มยำค่ะ ขอบอกว่าสูตรนี้อร่อยมากแซ่บเวอร์ เส้นเล็กแบบนี้มาด้วยนะคะ ไว้สำหรับทำก๋วยเตี๋ยวกิน อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์นะคะ แบบแห้ง ก็เลยเนี่ยแหละค่ะ ซื้อมาเผื่อๆไว้ค่ะ นี่ค่ะ มาต่อกันที่ snack นะคะนี่ก็แยกไว้แล้วก็จะมีเรนะคะ เราก็ชอบกินรสนี้ค่ะรสสาหร่ายนะคะ แล้วก็เป็นมะม่วงอบแห้งนะคะรสดั้งเดิมนะคะ ก็เป็นคนชอบกินผลไม้อบแห้งค่ะ เราก็ซื้อมา อันนี้ขาดไม่ได้ค่ะมะขามแกะเมล็ดนะคะ อบแห้ง คือจะบอกว่าตอนที่แบบนั่งเครื่องกลับมาค่ะ เราก็มีอาการแบบ อาหารไม่ย่อยนะคะ ขึ้นเครื่องไปแล้วแบบพักกระอ่วนมากนะคะ พอเราต่อเครื่องลำที่2เท่านั้นนะคะ ปรากฏว่าไงรู้ไหมคะอ้วกกระจายค่ะพี่น้องโหทรมานมากทุกคน เราก็แบบอ้วกเสร็จก็ไปทำอะไรไม่ได้กินอะไรไม่ได้นะคะ เราก็เลยต้องทำไงล่ะหลับอย่างเดียวเลยค่ะพอตื่นมาแล้วนะคะนึกได้ว่ามีมะขามอยู่นะคะ ช่วยชีวิตเลยเพราะว่าได้มะขามเปรี้ยวๆเนี่ยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่เดินทางไกลพวกมะขามจิ๊ดจ๊าดอะไรพวกนี้ต้องมีติดไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมสำหรับ เพื่อสุขภาพที่เราชอบกินกันค่ะ ก็สอยมาด้วยนะคะ อันนี้โก้ชอบมีทาโร่แล้วก็มีป๊อปคอร์นนะคะ อันนี้ Pringles คืออันนี้ซื้อติดมาไว้สำหรับกินตอนรอต่อเครื่องนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทานเพราะว่าทานไม่ลงค่ะ <laughs> ป๊อกกี้อันนี้ก็เป็น snack ที่เราแบบซื้อติดมาเผื่อมารอเครื่องแล้วก็หิวนะคะ เพราะว่าเรามารอที่สนามบินอื่นๆเนี่ยค่าเงินมันก็จะต่างกันนะคะ เราก็เลยแบบประหยัดเนาะซื้อจากไทยยังไงเราก็รู้ราคา เราก็ไม่ต้องมานั่งเสี่ยงราคาแพงด้วยนะคะ เราก็ซื้อพวกนี้ติดกระเป๋ามาด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นของกระจุกกระจิกนะคะ พวกนี้ ทัพพีที่ขูดนะคะ หูฟัง แล้วก็จัดมาด้วยนะคะ แล้วก็เกมเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับไว้ผ่อนคลายโบเขาก็จัดมาด้วยค่ะ อันนี้เป็นที่ตักข้าวค่ะ เป็นแบบตั้งโต๊ะได้นะคะ ไม่ต้องไปใส่ในชามอะไรพวกนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าสะดวกดีก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็ ไม้จิ้มฟันค่ะ ที่เป็นแบบอันนี้ชอบมากที่บ้านชอบใช้นะคะ ก็จัดมาด้วยที่เกาหลังค่ะ นี่คนไทยแท้ต้องมีที่เกาหลังนะคะ แต่ก็อันนี้อุปกรณ์ทำครัวก่อน <laughs> อันนี้เวลาทอดนะคะ อะไรแล้วก็เอาไปวางแบบในรูปนี้เลย เห็นแล้วแบบป้องกันกันน้ำมันกระเด็นเนาะ เราก็ไม่อยากเช็ดครัวบ่อยๆนะคะ ทัพพีนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาติดไว้เพราะว่าที่บ้านมีแค่ขนาดเล็กๆนะคะ ก็อยากได้ขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็อันนี้เป็นอุปกรณ์ช่างของโป้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอะไร <laughs> ไม้เซลฟี่ค่ะ ทุกคนเชื่อไหมว่าใช้ไม้เซลฟี่เนี่ย ตั้งแต่มาอยู่อิตาลีนะคะ ใช้อันนี้แหละค่ะ อันที่ยังใช้อยู่นี่เลย เป็นแบบนี้ค่ะ ยี่ห้อนี้ทนมากทุกคน อันไหนที่เราใช้แล้วดีเราก็จะใช้รุ่นเดิมนะคะ เพราะว่ารุ่นใหม่ก็มีเหมือนกันเป็นไซส์เล็กกว่าสำหรับพกพานะคะ เราก็ซื้อมาเหมือนกันแบบนี้ ซื้อมา2อันเลย คือชอบแปรงสีฟันยี่ห้อนี้มากนะคะ หาซื้อที่อิตาลีก็ไม่มี แล้วก็ยังไม่มียี่ห้อไหนในอิตาลีที่โดนใจ เราก็เลยใช้เป็นแบบนี้ค่ะสเตมมาค่ะ ขนแปรงละเอียดนะคะ อันนี้อุปกรณ์มือถือค่ะ เปลี่ยนของเก่าเปลี่ยนเป็นของใหม่ เพราะว่ามือถือก็เปลี่ยนใหม่นะคะ วันเกิดโป้ซื้อ S23 Ultra ให้นะคะ ก็เลยต้องมาซื้อเคสใหม่ด้วยนะ ก็จะเป็นรูปแมวแล้วก็เป็นแบบนี้เป็นชาร์จ auto นะคะ ของเก่าก็เก็บออกมาค่ะสำหรับถ่ายกล้องหลังให้มองเห็นตัวเองนะคะ ก็ซื้อเป็นเลนส์ขยายมา ก็เอากลับมาด้วยค่ะ อุปกรณ์ทำมาหากินนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวต่อซิงค์ค่ะ แล้วก็ที่แขวนนะคะอันนี้ก็เป็นฟิล์มเหมือนกัน ก็มาเหมือนกันนะคะ ซื้อติดกลับมา อันนี้ผ้าพันเข่าค่ะ เวลาเจ็บเข่าหรือว่าอะไรก็จะใช้ได้ เข็มค่ะนะ อันนี้มีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ ก็ร้าน 20 บาทก็เลยสอยมาก่อน สติกเกอร์ค่ะ ที่แขวนเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่แขวนกระเป๋านะคะแล้วเก็บอันนี้ที่สำหรับแปะนะคะ แล้วก็เอาปลั๊กเสียบเข้าไปในนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นนี่ตลับเมตรม้วนได้ เวลาม้วนก็ดึงออกเวลาใช้ก็ดึงออกมานะคะ เวลาเก็บก็ต้านานเก็บมาซื้อมา2อันค่ะค่ะ เพราะว่ายี่ห้อที่เรารู้จักนะคะ เขาก็จะเป็นBPA free นะคะ แต่อันนี้ก็เป็น BIS free ด้วยนะคะ แล้วก็ มีสารป้องกันมะเร็ง เวลากระบอกน้ำเราซื้อทั่วๆไปจากประเทศจีน คือเราไม่รู้ว่าเขามีสารป้องกันมะเร็งหรือเปล่า เพราะเราดื่มทุกวันเราก็เลยซื้อรุ่นยี่ห้อที่เรารู้จักจากไทยมานะคะ เพราะที่นี่เรายังไม่เห็นมีมาตรฐานพวกนี้แปะอยู่ในข้างขวดเลยนะคะเรารุ่นเก่าแล้วนะคะ เนี่ยซื้อมากระบอกเนี้ย100เดียวเองค่ะ แต่เราก็เชื่อในแบรนด์ของเขานะคะ เพราะว่า ใช้ของที่เรามั่นใจ อันนี้ก็อุปกรณ์ครัวค่ะนะทุกคนดู นี่ซื้อสายอะไรก็ไม่รู้มาทุกประเภท กระเป๋ามันจะไม่หนักได้ยังไง อันนี้ที่หิ้วก็อ๋ออันนี้ของนุชนุชก็เอามาแขวนนะคะ แล้วก็มีไฟฉายนี่ไฟฉาย ซื้อที่รัดผมอะไรพวกนี้ซื้อติดมาเต็มเลยค่ะเนี่ย ไดมิโฟนยังซื้อเลยอะทุกคน นี่แล้วก็ชอบมากไฟฉายตัวดังใน TikTok นะคะ นี่ฉายให้ดู นี่สว่างมาก บอกเลย ชอบมากนะคะ เขาก็ขยายได้ด้วย นี่ขนาดกลางวันนะคะ ดูเดี๋ยวตัวเอง โห มันสว่างอะนะ ผ้าสำหรับผ้าขาวบางสำหรับนึ่งข้าวเหนียวค่ะ เอาไว้ใช้กรองนู่นนั่นนี่เนาะ อันนี้กระเป๋าผ้านะคะ ก็มาติดเอาไว้ นี่ หัวปั๊มน้ำอัตโนมัติ คือที่บ้านเนี่ยสมัยก่อนซื้อน้ำกินเป็นขวดใสๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขวด 5 ลิตร แล้วก็พ่อนุชนะคะป้าเนี่ยเขาก็เอาอุปกรณ์ตัวเนี้ยมาดัดแปลงนะคะ ใส่กับติดกับฝาขวดน้ำยี่ห้อที่เราใช้ แล้วเวลาเราใช้เราก็เสียบชาร์จใช่ไหมคะเรากดปุ่มตัวเนี้ยน้ำมันก็จะออกมา สะดวกมากอันนี้ทุกคน ราคาก็ดีดี60ไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรนะ คือเนี่ยใจอยากจะแบบมาติดเวลาเราทอดของอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ทำความสะอาดลำบากใช่ไหมคะ แต่ก็ซื้อมาไว้ก่อน ไม่รู้ว่าจะติดยังไงนะ ก็เดี๋ยวลองดูกันอีกทีค่ะทุกคน DIY เนาะ แล้วก็จะเป็นนี่ พวกที่แขวนของนะคะ อันนี้ประโยชน์เยอะมาก แล้วก็อันนี้ไว้สำหรับตู้ที่นี่เพราะว่าตู้เสื้อผ้าที่นี่ใบใหญ่ค่ะ โป้เขาตัวสูงเขาก็เลยใช้ตู้ใบใหญ่มาก เราก็เลยไม่ค่อยถึงก็เลยกะใช้ว่าใช้อันนี้แล้วก็แขวนอีกทีเนี่ยมันก็จะง่ายสำหรับเราเนาะ <coughs> ก็ซื้อสมุดค่ะ เอาไว้จดนั่นนู่นนี่เนาะ สมุดเล็กสมุดใหญ่ซื้อมา แล้วก็เอามาเพิ่มหนังสือสวดมนต์ค่ะ หนังสือสวดมนต์นะคะ จากพี่ๆที่ใน TikTok นะคะ ให้มานุชก็เอามาสวดมนต์ที่นี่ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่ใส่สบู่ อันนี้น่ารักมาก ก็กระเป๋านะคะ ใส่กล่องข้าวก็อันนี้ค่ะว่าซื้อมาใส่กล่องข้าวให้โป้ไปทานนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นไซส์ไหนแต่ว่าก็ลองซื้อมาไว้เพราะราคามันก็ไม่ได้แพงมากค่ะ ตัวนุชเองนะคะ ก็ตัดผมสั้นเลยค่ะ สั้นแบบสั้นเลยนะคะ นี่สั้นที่สุดละตั้งแต่ที่ตัดมานะคะ เหมือนตอนไปเรียนหนังสือเลยค่ะ ตอนแรกก็คือตัดเป็นบ๊อบเทนะคะ แล้วก็คิดได้ว่าอุ๊ยเดี๋ยวเราไปอยู่อิตาลีเนาะพอมันยาวปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นทรงอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมคะเพราะว่าบ๊อบเทมันก็ต้องเป็นผมบ๊อบสั้นถึงจะสวยเราก็ไม่ได้แบบไปสระไดได้อะไรเงี้ยที่นี่นะมันแพงเราก็เลยคิดว่าโอเค จนเลขนาทีสุดท้ายก่อนจะบินนะคะ1วันก็ไปสระไดแล้วก็ให้ช่างเนี่ยเขาก็เล็มข้างหน้าให้แบบว่าสั้นเท่ากับข้างหลัง เพราะว่าเวลาเขายาวเนี่ยมันก็จะได้แบบไม่น่าเกลียดนะคะ เพราะว่าเราก็คงไม่ได้ตัดผมอีกนานเลยนะคะ ก็อันนี้ไปตัดที่ร้านเซเลบรูมนะคะ ที่ซอยวัชรพลค่ะถนนวัชรพลค่ะ ซอยร่วมมิตรพัฒนานะคะเจ้าของร้านน่ารักมาก นี่เขาก็ตัดให้ตามที่ต้องการนะคะ ก็ใครสนใจก็ไปตัดได้นะคะ ที่เซเลบรูมค่ะ <laughs> ออกมาหน้าเด็กเลยเหมือนเด็กประถมไหม <laughs> ไหมด้วยนะ
ค่ะทุกคนพอดีว่าคลิปจะยาวเกินไปแล้วนะคะ เพราะว่าของในกระเป๋าเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งเลยนะคะ ก็ขออนุญาตขอแบ่งเป็น 2 คลิปนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกส่วนคลิปที่ 2 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ